ด้วยเวลากำหนดหมดหน้าที่ 60 ปีก้าวสู่วัยเกษียณ จากวันวานสานต่อก่อพากเพียร มอบอ่านเขียนมุ่งหลักรักสิ่งดี ด้วยสองมือที่คอยประคองมั่น จรรยาบรรณเสริมค่าสง่าศรี ต่างร่วมด้วยร้อยรักสามัคคี พร้อมน้องพี่นางนวลหวนคืนรัง
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ก็ขอยินดีกับครูทองดีนะครับ ที่ได้เกษียณอายุนะครับ ราชการในปีนี้ก็ ขอให้ครูทองดีมีความสุขนะครับ ร่างกายแข็งแรง และก็อยู่เป็นมิ่งขวัญให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านสันติสุขต่อไปนะครับ
พี่ดีคะ จะว่าดีใจก็ดีใจนะคะ เสียใจก็เสียใจ แต่ก็มีความสุขที่จะให้พี่ดีได้พักผ่อนสักทีหนึ่งก็ขอให้พี่ดีมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เป็น มิ่งขวัญของครอบครัวต่อไปค่ะ แค่นี้ละค่ะ
สวัสดีค่ะครูทองดีก็ได้พักผ่อนเนาะอยู่บ้าน อย่าลืมนะที่ครูมาบอก อย่าขี้เกียจหายใจนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในโอกาสเกษียณอายุราชการนะคะ ขอให้ครูทองดี อยู่ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ แล้วก็อย่าลืม มาที่สันติสุขบ้างนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูทองดี ขอให้คุณครูทองดีมีความสุขมากๆนะคะในวัยเกษียณและขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ อย่าลืมมาเยี่ยมน้องๆที่โรงเรียนบ้านสันติสุขอีกนะคะ บายค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้หลอกลวงนะคะ รักครูดีเหมือนเดิมค่ะ
ขอให้ครูดีมีความสุขนะครับ ใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุขนะครับ ก็คิดถึงกันเมื่อไหร่ก็กลับมาหากันรอเสมอครับ รักนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ขออวยพรให้คุณครูทองดีนะคะ มีความสุขมากๆในวัยเกษียณนะคะ กลับมาหาพวกหนูบ่อยๆนะคะ รักครูทองดีนะคะ
ขอให้ครูดีมีความสุขในวัยเกษียณมากๆนะคะ บายบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย
มีอะไรจะบอกคุณทองดีไหมคะ
จากระยะเวลาที่เราเคยอยู่ร่วมกันมา ต่อไปผมก็จะคงจะเหงาน่าดู ไม่มีคนนำพายาเสพติดเข้ามาให้ ขอบคุณครับ
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน
ขอให้ครูทองดีมีความสุขมากๆครับ หลังเกษียณนะครับ ทำไร่ทำนา มีความสุข ไม่ต้องเดือดร้อนครับ แค่นี้แหละครับ ครูดีสุดยอด เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริง
ครูดีมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้ครูดีมีความสุขมากๆนะคะ ครูดีนะคะ
ขอให้ครูดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่เจ็บไม่ป่วย อายุยืนยาว
คิดอะไรขอให้สมหวังดังปรารถนา
ขอให้ครูดีมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์นะครับ
และขอให้ครูดีกลับมาหาพวกเรานะครับ
ไม่ต้องปวดหัวกับการบ้านผมเลยนะครับ
นะครับ
อายุยืนยาวนะคะ
ขอให้ครูดีมีความสุขนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
รักเธอหมดใจ
ไม่ได้แก่แค่สูงวัย